สายไหมต้องดียิ่งกว่าเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ เอนะคะ ดร.รัตติกาล แก้วเกิดมี สกเขตสายไหมค่ะ ขอบพระคุณทุกคะแนนเสียงนะคะ ที่มอบให้กับเอมา เป็นอันดับหนึ่งของกรุงเทพมหานคร จะทำให้ดีที่สุดค่ะ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ด คะแนน รู้สึกขอบพระคุณพี่น้องชาวสายไหมมากๆเลยนะคะ ที่ รู้ว่าเราเป็นคนทำงาน แล้วก็ทำงานมา ยี่สิบ ปีนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ต้องขยันลงพื้นที่ ต้องรู้จักพี่น้องประชาชน รู้ปัญหาจริงๆ ถึงได้รับการไว้วางใจมากมายขนาดนี้ จนบางคนเขาแซวนะคะ ว่าโอ้ได้คะแนนมากกว่าสสบางเขตอีกนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ต้องทำให้เอนั้นทำการบ้านหนักขึ้น เพื่อที่จะทำงานให้หนักขึ้น ให้สมกับที่ทุกท่านให้ความไว้วางใจสายไหมต้องดียิ่งกว่าเดิมค่ะ รับรองได้นะคะว่ากลับมาสมัยนี้มันต้องดีกว่าเดิมค่ะ สายไหมของเราต้องพัฒนาให้มันดีกว่าเดิม เราเตรียมพร้อมทุกอย่างก่อนที่จะมีการเลือกตั้งแล้วล่ะค่ะว่าเราจะทำอะไร แล้วก็พร้อมที่จะลงมือทำทันที เพื่อให้พี่น้องชาวสายไหมได้มีการพัฒนาเหมือนที่บอกไปค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะ คือปัญหาการจัดการเรื่องขยะค่ะ เรื่องต่อมาก็เรื่องบริเวณริมคลองหกวาที่จะดูแลแก้ไขให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ถนนหนทางน้ำท่วมต่างๆ จะต้องไม่เกิดขึ้นในพื้นที่เขตสายไหม ต้องไปเจอกันคุยกันในสภาค่ะ ถ้าเรื่องพวกนี้ยังไม่ได้รับการแก้ไข จะต่อสู้ให้ดีแล้วก็ให้ถึงที่สุดเพื่อที่จะมาพัฒนาเขตสายไหมของเราให้มันดียิ่งกว่าเดิมเหมือนที่เคยสัญญาไว้ค่ะ ตอนที่เราไปหาเสียงแล้วก็ปราศัยเราจะบอกทุกครั้งว่าเลือกเอได้ดร.สมชายมาช่วยทำงาน รับรองได้ค่ะ ก็เลยทำให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่น แล้วก็มั่นใจในการทำงานของเรา ยี่สิบ ปีเป็นเครื่องการันตีนะคะ ดร.สมชาย แล้วก็รัตติกาลแก้วเกิดมี ถ้าชื่อนี้มาคู่กันรับรองได้ค่ะ ว่าพี่น้องชาวสายไหมเขามั่นใจอย่างแน่นอน มั่นใจได้เลยค่ะว่าเรามารวมเป็นหนึ่งเดียวแล้วค่ะ สายไหมมันต้องดีพัฒนายิ่งขึ้นกว่าเดิม ไม่มีอุปสรรค โดยเฉพาะพี่สมชายเป็นคนกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำกล้าตัดสินใจใจถึงและพึ่งได้แน่นอนค่ะ
ผมดรสมชายเวสารัชตกูลนะครับว่าที่ผู้สมัครสส เขตสายไหมในอนาคตที่จะถึงนี้นะครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณพี่น้องชาวสายไหมทุกท่าน ที่ให้โอกาสลูกศิษย์ผมดรรัตติกาลแก้วเกิดมีคะแนนมากมายมากเป็นอันดับหนึ่งของกรุงเทพมหานคร สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ด คะแนน ทุกคะแนนท่านไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะเราทำงานมา ยี่สิบ ปี ด้วยประสบการณ์ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจทุกพื้นที่ในเขตสายไหมผมและดรรัตติกาลนั้นจะทราบหมดนะครับ แปดเก้า ปีที่ผ่านมาเราไม่เคยมีการเลือกตั้งทั้งผู้ว่าและสกครั้งนี้เราได้ผู้ว่าและสกที่มีความพร้อมทุกอย่างเชื่อผมนะครับว่าเขตสายไหมเปลี่ยนแปลงแน่นอน
สกของพรรคไทยสร้างไทยทำงานได้กับผู้ว่าทุกคน อะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน เราเห็นด้วย เราก็จะช่วยนะคะในการที่จะให้มันผ่านร่างผ่านอะไรต่างๆ ทุกอย่างที่เป็นประโยชน์กับประชาชน พรรคไทยสร้างไทยของเรา สกของเรายินดีให้ความร่วมมือเสมอค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆของเรานะคะ หลายๆคนที่อาจจะผิดหวังในการเลือกตั้งในสนามนี้นะคะ อยากจะบอกให้นะคะว่า คือการเข้าสู่การเมืองนะคะ มันเป็นจังหวะและโอกาส บางคนก็มีโชคด้วยนะคะ หลายสิ่งหลายอย่าง แต่อย่างที่เราจะประสบความสำเร็จได้ มันอยู่ที่ตัวเราด้วย ต้องมุ่งมั่นทำงานแล้วก็พัฒนา และพี่น้องประชาชนเขาจะเห็นถึงความตั้งใจของเรา โดยเฉพาะคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะคะ ท่านเป็นเหมือนกับ ตัวอย่างที่ดีมากๆ ท่านไม่เคยท้อ ท่านไม่เคยพักทำงานตลอดจนถึงดึกดื่นแค่ไหน บางทีตีหนึ่งตีสอง ท่านก็ยังไลน์มาในกลุ่มไลน์นี่แหละค่ะ แบบอย่างที่ดีของเรา แล้วเราก็ควรที่จะเอาท่านเป็นตัวอย่าง แล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับตัวเอง ทุกอย่างนะคะ ไม่ได้สำเร็จได้ภายในวันเดียว ทุกคนต้องใช้เวลาค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ขอให้ทุกคนสู้ต่อไป พี่เชื่อว่าทุกคนทำได้แล้วก็ทำได้ดีอย่างแน่นอน ไทยสร้างไทยต้องเกิดในประเทศไทย แล้วก็จะช่วยพัฒนาพลิกฟื้นเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยได้ดีแน่นอนค่ะ